เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับเบรกอารมณ์ด้วยข่าว การเมืองสักข่าว
อืม
จะว่ามันเป็นข่าวหลักก็หลัก เพราะเป็นความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองระดับพรรคหลัก
เออมารู้จัก
ระดับพรรค playmaker
มารู้จักว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่ของพรรคนี้กัน
ช่วงสงกรานต์ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเข้าใจว่าเมื่อวานกระมัง
เมื่อวานนี้ค่ะ
คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
อืม
ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
และคุณวราวุฒิ ศิลปอาชา ลูกชายของคุณบรรหารศิลปอาชา
อืม
นำคณะนักการเมืองข้าราชการและนักธุรกิจ
ค่ะ
เข้ารดน้ำขอพรคุณประภัสร์โพธสุธนที่บ้านพักอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี
บ้านเรือนไทยของคุณประภัสร์โพธสุทนค่ะ
เดี๋ยวเราจะต่อสายไปที่คุณสมศักดิ์กันนะครับความ
มีประเด็น
ก่อนที่จะเริ่มพิธีรดน้ำขอพร
ค่ะ
คุณสมศักดิ์กล่าวว่าในวันมหาสงกรานต์วันนี้เป็นวันดี ขอให้ว่าที่หัวหน้าพรรคชาติไทยคนใหม่คือนายวราวุฒิศิลปอาชาบุตรชายนายบรรหารศิลปอาชาอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นผู้กล่าวมุทิตาสักการะในวันมหาสงกรานต์ไอ้ยะ
อ่า มีว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่แล้วเหรอคะเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ผมจะไปรู้เลย <laughs> ผมจะไปรู้เลย
ตกลงเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหม
เลือกกันตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ไงเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมตกผลึกกันแล้วใช่ไหม
ทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งก่อนเริ่มพิธีรดน้ำขอพรคุณประภัสร์โพธสุธน
เมื่อวานนี้แหละอืม
คุณสมศักดิ์กล่าวว่า
ในวันมหาสงกรานต์วันนี้เป็นวันดีขอให้ ว่าที่หัวหน้าพรรคชาติไทยคนใหม่คือนายวราวุฒิศิลปะอาชาบุตรชายนายบรรหารศิลปะอาชาอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นผู้กล่าวมุทิตาสักการะในวันมหาสงกรานต์
เอ๊ะวันมหาสงกรานต์เป็นวันอาทิตย์
มันเลยมาแล้วแหละแต่ว่าเขาคงจัดกิจกรรมกันเมื่อวาน
เลยมาแล้ว วันอาทิตย์ที่สิบหกวันอาทิตย์ที่สิบหก
ใช่เขาจัดกิจกรรมกันเมื่อวานนี้ไงให้ค่ะราชการพ่อค้าแม่ค้าคนในพื้นที่จังหวัดสุพรรณนะคะ รดน้ำอวยพร
ถ้าเป็นวันมหาสงกรานต์ปีนี้จริงๆไม่ใช่วันที่สิบหกด้วยซ้ำวันที่สิบสี่
สงกรานต์ อืม ใช่แต่ว่ากิจกรรมเขา
ศุกร์สิบสี่
กิจกรรมเขาก็คงเลื่อนมาเนี่ยเพราะมันถือยังอยู่ในห้วงเวลาของมหาสงกรานต์อยู่
อาทิตย์สิบหกมันเป็นวันเถลิงศพ
เลยแล้ว เถลิงศพอ๋อใช่สิบหกวันเถลิงศพ
ใช่ไหมครับอืมเอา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 
ค่ะ อยู่ในห้วงอยู่ในห้วงอยู่ในห้วงมหาสงกรานต์ได้เพราะยังหยุดอยู่ยังหยุดอยู่
เอาเอากลมกลม กลมกลม กลมกลม เอากลิ่นมันก็แล้วกันเอากลิ่นเทศกาลมันก็แล้วกัน
แต่ประเด็นมันคือตรงนี้แหละค่ะขอให้ว่าที่หัวหน้าพรรคชาติไทยคนใหม่คือนายวราวุฒิศิลปะอาชานี่แหละนี่แหละ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราต่อ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เรากำลังต่อสายไปกันที่คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเฮียตือของเรานะครับ
ค่ะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยแหละค่ะว่าตกลงไปคุยกันนอกรอบกันตอนไหนอย่างไรตั้งว่าที่หัวหน้าพรรคกันเรียบร้อยแล้ว รอแค่เป็นทางการคือถ้าเขาเปิดให้พรรคการเมืองประชุมได้ก็เป็นทางการนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนแซว
ว่า
ไหนบอกไม่ใช่มรดกไง
ฮะ
ไหนบอกไม่ใช่มรดก
ใครบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังต่อสายไปที่เฮียตือคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเนี่ยนะครับพูดอย่างนั้น ในวงการเมืองเขาก็มโนไปไกล
เออ
เอาละครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวนะฮะ
อ่ะสักครู่สักครู่นะคะคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะคะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้มาอธิบายกันอ่ะพร้อมแล้วนะคะมาอธิบาย
เอาละครับ
ไปกันที่คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลค่ะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
วันที่พาคุณท็อปวราวุธแล้วก็คณะใหญ่เลยไปรดน้ำขอพรคุณประภัสเนี่ยนะครับ คุณสมศักดิ์พูดบางวลีที่มีนัยยะทางการเมืองนะ บอกว่าขอให้หัวหน้าว่าที่หัวหน้าพรรคชาติไทยคนใหม่คือนายวราวุธ เป็นผู้กล่าวมุทิตาสการะในวันมหาสงกรานต์แปลว่าอะไรแปลว่าวางตัวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยตกลงกันจบแล้วใช่ไหมครับว่าจะให้ท็อปขึ้น
คุยกันแล้วใช่ไหมคะ
คือผมต้องเรียนก่อนนะตอนนี้พรรคการเมืองเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดประชุมพรรคได้เลย
อ่าอันนี้รับทราบอืม
ครับประชุมพรรคไม่ได้
อ่าไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของมติพรรค
ใช่นี่เป็นที่รับทราบ ค่ะ
ไม่ใช่มติพรรคอ่า
มันเป็นเรื่องที่พวกเราในพรรคชาติไทยหลายหลายคนมองตรงกัน
อืม
อืม
เรามองตรงกันว่าวันนี้สถานการณ์อย่างนี้เมื่อมีการเปลี่ยนผ่านใช้พระราชบัญญัติพรรคการเมืองใหม่ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าหลังจากที่พรรคพรบพรรคการเมืองเสร็จเนี่ยมันก็จะต้องมีการประชุมพรรค
ครับ
เพื่อเลือกตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่
อืม
ครับ
เราก็ต้องมองกันแล้วครับว่าวันนี้อนาคตสังคมไทยเนี่ยต้องการเห็นการปฏิรูปการเมืองเกิดขึ้น
ครับ
การจะปฏิรูปการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีทางเดียวคือมันต้องกล้าที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างของสังคม
อืม
ครับ
เพราะสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าพอพูดถึงนักการเมืองเนี่ยทุกคนจะยี้หมด
โอเคครับ
โดยเฉพาะนักการเมืองรุ่นเก่าๆเนี่ยหลายคนมองว่า คือตัวปัญหาที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันเกิดวิกฤตอย่างนี้
อืมโอเคตรงนี้เข้าใจเลย
แล้วก็เลยพูดคุยกัน
ครับ
ว่ามันควรจะดูคนรุ่นใหม่ๆของพรรคซึ่งในพรรคเนี่ยมีคนรุ่นใหม่เยอะมากเลย
อืม อืม
อืม
และบุคลากรพวกนี้ก็มีความพร้อมมีความรู้มีความสามารถผมเชื่อว่าถ้าสนับสนุนคนหนุ่มรุ่นใหม่ของพรรคหลายๆคนเนี่ย สามารถไปได้บนกระแสที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงนั่นคือจุดเริ่มต้นที่คิดกัน
โอเค ที่ โอเคถ้า
แล้วเราก็มองมองมองดูอีกว่าวันนี้เด็กหนุ่มๆคนรุ่นใหม่เนี่ย ใครเหมาะสมที่สุด
อืม
อืม
ก็พบว่ามีท่านวราวุธนี่แหละที่มีประสบการณ์เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีซึ่งมีประสบการณ์ในคอรอมอในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความรู้มีความสามารถแต่ประสบการณ์ในการที่จะทำงานในคอรมอที่จะผลักดันนโยบายของพรรคดันกิจกรรมของพรรคให้ไปได้เนี่ย
อืม อืม ครับ ครับ ครับ
เราก็มองว่าน่าจะเป็นคุณวราวุธครับ
ครับ ครับ เขาเขามีคำถามนะครับคุณสมศักดิ์ครับเขาบอกว่าการชูคุณท็อปขึ้นมาเป็นเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยคนใหม่มันจะทำให้พรรคชาติไทยเปลี่ยนตรงไหนครับ
อืม
ที่เปลี่ยนก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าพวกคนรุ่นเก่าๆผมยกตัวอย่างอย่างผมอย่างเนี้ยคุณนิกร
อืม
คุณจองชัย
ครับ ครับ
คุณประภัสพี่ธีระหัวหน้าคนปัจจุบัน
ครับ
อืม
พวกนี้ก็จะถอยออกมาเพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในขณะที่พวกเรายังอยู่เนี่ยต้องยอมรับกันนะฮะ ว่าการผลักดันอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดจากคนรุ่นเก่าเท่านั้นเพราะผลักดันไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าคนรุ่นเก่าของพรรคทำให้สังคมเสียหาย
อืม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 
ผมกำลังจะบอกว่าพอคนรุ่นเก่าผลักดันออกไปแล้วหลายคนก็มอง มองว่าเอ๊ะมันทำไมอยู่อย่างนี้ทำไมอยู่อย่างนี้ทำไมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ทั้งๆที่เราก็มองด้วยสายตาของเราว่ามันเปลี่ยนแปลงแต่โลกมันไปเร็ว
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อืม
ครับทีนี้ทีนี้ทีนี้การชูท็อปขึ้นครั้งนี้นั้นนะครับไม่กลัวเหรือครับว่าจะถูกมองว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคชาติไทยมันได้กลายเป็นมรดกของตระกูลศิลปอาชากันไปแล้วครับ
ศิลปอาชา
มันมันไม่ใช่มรดกที่อย่างที่ผมกราบเรียนเนี่ย
อืม
อืม
ว่าที่มองคุณท็อปเนี่ยไม่ใช่เพราะเป็นลูกของท่านบรรหารศิลปะอาชา
ครับ
หรือไม่ใช่เพราะเป็นศิลปะอาชา
ครับ
แต่เพราะเรามองว่าเขาเป็นคนหนุ่มที่มีความรู้มีความสามารถแล้วก็เอามาเรียงแถวเนี่ย คุณท็อปมีประสบการณ์มากกว่า
ครับ
วันนี้ถ้าแม้ว่าในท็อป ไม่ใช่ศิลปะอาชาเป็นปริศนานันทกุลก็ถูกตั้งคำถามขึ้นมาอีก
อืม ครับ
อืม
ผมบอกว่าพอสักทีสังคมเป็นทางยึดติดตรงนี้เนี่ยเพราะการเมืองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของมรดกที่จะยกให้กับใครหรือใคร
ครับ
แล้ววันนี้ก็อย่างที่ผมได้กล่าวเรียนไปแล้วว่ามันเป็นแต่เพียงแนวคิดของพวกเรา
ครับ
บางคน
อืม
ครับ
ถึงเวลาเมื่อเกิดการ เปิดประชุมใหญ่ของพรรคขึ้นมาประชุมใหญ่สามัญขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสมาชิกจะเลือกหรือไม่เลือก
ครับ
อันนี้เป็นเพียงแต่มุมมองที่เราคิดว่ามีความเหมาะสมครับ
อืม อันนี้หมายถึงในแกนหลักๆคุยกันหมดแล้วใช่ไหมคะสำหรับแกนหลักๆผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ได้คุยเลยฮะกับท่านจองชัยท่านประภัสผมไม่เคยคุยนะเรื่องนี้
อืม
ผมเพียงแต่คุยกับท่านนิกรจำนงผมคุยกับท่านธีระวงศ์สมุทร
เอ่อท่านหัวหน้า
ซึ่งพวกเราจะเจอกันประจำทุกวันพฤหัสคุย
อืม
อ๋อ
กับคุณอนุรักษ์กิริมาศ
ค่ะอนุรักษ์อืม
ที่เราจะ ทำกิจกรรมทางการเมืองเวลามาพบปะก็จะคุยเรื่องนี้
ครับ
เราต้องมองถึงอนาคตแล้วก็เตรียมความพร้อมของพรรค
ครับ
ค่ะ อย่างเมื่อ
ซึ่งสามสี่คนนี้เราเห็นสอดคล้องกัน
ค่ะ อย่างเมื่อวานลองแหย่หรือเปรยๆไปอย่างนี้ทางคุณประภัสก็ไม่ได้ขัดอะไรใช่ไหมคะ สนับสนุนขนาดไหนไหมคะ
ท่านประภัสก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ฮะแล้วก็ยังให้ข้อคิดคุณวราวุธมากมายซึ่งผมก็คิดว่าเป็นข้อคิดที่เป็นประโยชน์
อืม
เพราะว่าท่านประภัสเนี่ยอยู่ในวงการเมืองมาก่อนผมอีก
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้เรียกว่าเป็นชาติไทยรุ่นแรกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ท่านประภัสได้ให้คำเสนอเนี่ยได้ให้คำชี้แนะคุณวราวุธไปเนี่ยผมก็ถือว่า
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ผู้ใหญ่ก็ไม่ปฏิเสธ
ตอบรับ อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเลขาธิการพรรคเท่าที่มองมองกันไว้จะเป็นใครครับยังเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่เหมือนเดิมไหมครับ
แน่นอนที่สุดครับแน่นอนที่สุดครับต้องเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่อ่ะ
อย่าบอกว่าลูกชายคุณสมศักดิ์นะ
ที่คุณ จะถามพอดีเลยเนี่ย
ก็ผมถึงบอกไงเนี่ย
อย่าบอกว่าลูกคุณสมศักดิ์เป็นเลขาพรรคนะ
ว่าจะเป็นปริศนานันทกุลเป็น
อืม
ศิลปะอาชาคนก็จะมองอีกเพราะฉะนั้นผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่มรดกนะฮะ
อืม
ตรงนี้ผมก็คิดว่าเลขาพรรคเนี่ยมันจะต้องทำงานกับท่านหัวหน้าพรรคได้
อืม
ท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยเขาคงจะต้องเป็นคนเสนอว่าเออควรจะเป็นคนนี้คนนี้และที่ประชุมเห็นด้วยหรือไม่
อืม อืม
ครับ
นะเพราะอันนี้โดยธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติก็จะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดครับ
ที่ดูดู ที่ดูดูแล้วมีแววน่าจะเหมาะสมและน่าจะทำงานเข้าขาได้
โอ้โหเยอะมากครับ เยอะมากเลยในพรรคอย่างที่ผมบอกว่าคนหนุ่มรุ่นใหม่เนี่ยในพรรคเนี่ยค่อนข้างมีค่อนข้างมากเหลือเกินเรียกว่าเราเอาไปยืนแถวหน้ากับแข่งกับพรรคการเมืองทุกพรรคเอารุ่นหนุ่มนะเอา
อืม
generation ใหม่เนี่ย
เอาเอา
เราไม่มี กลัวใครหรอก
New Gen New Gen นะ
เอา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 แซวอีกคำถามหนึ่งคุณสมศักดิ์ตกลงลูกชายคุณสมศักดิ์รับตำแหน่งอะไรในโครงสร้างใหม่ในโครงสร้างใหม่
อันนี้ผมตอบไม่ได้เลย ผมตอบไม่ได้จริงๆฮะมันอยู่ที่ให้พรรคว่าเขาจะคุยกันว่ายังไงสมาชิก
รอที่ประชุมพรรค
ว่ายังไง ครับ
อืมแต่ชัดเจนว่าถ้าเอาคนหนุ่มขึ้นหัวหน้าพรรคเลขาพรรคก็ต้องหนุ่มเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นคนหนุ่มอยู่แล้วฮะเขาต้องทำงาน
ต้องทำงานร่วมกัน
เพราะไม่ฉะนั้นนี่เวลามองหน้ากันนี่มันคงจะกะกระอ่วนพิลึกอะถูกไหมฮะ
คู่กัน
เออ ทำงานลำบากนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับรองหัวหน้าพรรคก็ต้องคนหนุ่ม
อืม
ฮะก็คิดอย่างที่ผมบอกไง
คือกกกรรมการบริหารพรรคนี่จะเป็น New Gen หมดเลยไหมคะ
ครับผมตั้งใจไว้แล้วนะฮะที่คุยกันเนี่ยว่ามันควรจะต้องชี้ ต้องเปลี่ยนจริงๆเลยฮะเราต้องการจะเดินไปสู่แนวทางการปฏิรูป
Change เลย ค่ะ ส่วนผู้อาวุโสก็นั่งที่ปรึกษาหรือว่าทำหน้าที่ที่ปรึกษาใช่ไหมคะ
ครับ แน่นอนครับพวกเราก็อย่างเก่งก็นั่งกันเป็นที่ปรึกษานั่งคอยให้กำลังใจ
อืม
คอยให้คำชี้แนะเท่านั้นเอง
อืมอืม
นะฮะเรื่องการทำงานเรื่องแนวคิดเป็นเรื่องของคนหนุ่มรุ่นใหม่ทั้งหมด
อืม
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 ครับ
ครับถามนิดนึงนะครับ แกนนำลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างคุณชาดาไทยเศรษฐ์เนี่ยวางบทบาทไว้อย่างไรบ้างครับ
แน่นอนที่สุดแล้วก็ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะ
อ๋อ
คุณชาดาก็มา
อ้าว
เจ้าพ่อชาดานี่นับเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยนะ
ทำงานกิจ หากเขาก็เข้ามาทำงานกับ กลุ่มของเด็กรุ่นใหม่ของพรรคนี่โดยตลอดเขามีการประชุมปรึกษาหารือกัน
อืม
วางแนวคิดในการจะทำอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็มีการพบกันอยู่ตลอดครับ
อ๋อ อยู่ในกลุ่ม
อืม
New Gen ด้วย รุ่นใหม่ด้วยนะคะคุณชาดา
ครับ ครับ
อืม
ทีนี้ทีนี้คุณชาดาถูกตำรวจลุยที่บ้านมาหลายรอบแล้วนะครับจะเป็นปัญหาทางการเมืองอะไรในในอนาคตไหมครับ
ครับ ผมคิดว่าการที่ถูกตำรวจถูกอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เราต้องยอมรับนะฮะ ว่านี่มันไม่ใช่การเมืองในภาวะปกติ
อืม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ครับ
อืม
และผมก็เชื่อว่าคุณชาดาเนี่ยสามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้
ครับ
อืม
ลองคิดดูนะฮะว่าถ้าหากว่าคนเดียวไม่มีความดีงาม
ครับ
เป็นปัญหาต่อสังคมจริงเนี่ยเขาไม่ได้รับการเลือกตั้งมาเหมือนกับจะพูดได้ว่าผูกขาดของอุทัยธานีหรอก
โอเคครับ
อืม
ครับ
ครับโอเคขอบพระคุณมากครับคุณสมศักดิ์ครับ
อ่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลนะคะ ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
แหม คุณสมศักดิ์อย่าโกรธนะ <laughs> ถามจากหัวใจถามจริงๆถามจริงๆ
ทำไมคะ อืม
<laughs> เอาละครับ
พักกันสักครู่ค่ะ